ของความกังวลนี่ไม่น่ามีนะคะ เพราะว่าทุกหน่วยนี่ เตรียมพร้อมมากๆ แล้วก็เต็มที่มากๆนะคะ แล้วก็แค่ก็ต้องกำชับกันเล็กน้อยว่าเอ่ออาจจะต้องเอ่อเขาเรียกว่าอะไรฟิตร่างกายกันหน่อยนะคะ เพื่อเพื่อเตรียมรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเราก็จะได้มีการดูแลนักท่องเที่ยวอย่างดี แล้วก็ให้ดูแลสตาฟกันเองด้วยที่ต้องทำงานหนัก อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุยกันเมื่อกี้ค่ะ แต่ในเรื่องของระบบเองไม่ว่าจะเป็นระบบที่สนามบินนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นของตำรวจเอง หรือว่าทางกระทรวงท่องเที่ยวเองเนี่ยทุกฝ่ายเตรียมพร้อมอย่างมากนะคะ เพราะว่าคิดว่า ทุกๆคนก็ตระหนักดีว่านี่ก็คือเป็น หลักในการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศอยู่แล้วนั่นคือการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นทุกฝ่ายก็เต็มที่แน่นอนค่ะ เมื่อกี้ก็มีการถามว่าถ้าเกิดปัญหามีแบบแพลน B แพลน C ไว้หมดไหมก็บอกมีเรียบร้อยหมดแล้ว ในเรื่องของระบบว่าถ้าคนปริมาณเพิ่มขึ้นนะคะ จะแก้จะรับมือยังไงจะแก้ปัญหายังไงค่ะ อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยก็เราพร้อมที่จะเป็นหับนะคะของการบินอยู่แล้ว แล้วก็พร้อมจะดันท่องเที่ยวค่ะ เมื่อกี้อะไรนะ เป้าหมายเหรอคะก็จริงๆเราเราตอนตัวเลขของในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเราก็พูดถึงว่าเรากลับมาใกล้เคียงกับ สองพันสิบเก้า มากแล้วนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนในเรื่องของเอ่อคนที่เข้ามาเชื้อชาตินิดนึงว่าเอ่อตอนนี้เรามีอินเดียเพิ่มมากขึ้นจากที่นายกเศรษฐาทำไว้ในเรื่องของฟรีวีซ่านะคะ อันนี้ก็ส่งผลเลยว่าเพิ่มขึ้นแบบ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็อย่างของคนจีนก็มีลดไปบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะก็มี choice ในการการเลือกซื้อนะเลือกเที่ยวมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะถือว่าเส้นกราฟไปได้ดี แล้วก็หวังว่าปีนี้ก็น่าจะมีการท่องเที่ยวเยอะเช่นกัน ก็กระจายไปตลอดทั้ง high season นี้ค่ะแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยก็พยายามบอกว่าทุกที่ที่ทางททททางทางทางกระทรวงเนี่ยเขาเตรียมไว้อยู่แล้ว แล้วก็มีเรื่องความปลอดภัยนะคะ ความปลอดภัยนี่มาอันดับแรกที่ให้นักท่องเที่ยวมาแล้วก็รู้สึกว่ามาเที่ยวเมืองไทยต้องปลอดภัยนะคะ แล้วก็ความสะอาดเรื่องของวัฒนธรรมที่บอกว่าพยายามที่จะขายเสน่ห์ของเราให้ได้เยอะๆทำให้ต่างชาติรู้จักเรามากขึ้นในมุมต่างๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เวลาที่ผู้โดยสารมาถึงเนี่ยนะครับสามารถที่จะเลือกว่าเขามากับสายการบินอะไรนะครับอย่างเช่นว่าถ้ามากับสายการบินไทยนะครับก็สามารถที่จะกดเข้าไป แล้วผู้โดยสารก็จะเข้าสู่ระบบเช็คอินของการบินไทย
อย่าหาที่เดี๋ยวคุณต้องไปค่ะ
ใช่ อันนี้
ที่ตาย ไอ้เจ้าเว
ใช่
ขาย
จะเป็น
มาพอนะเออไม่เป็นไร
อ๋อแล้ว แล้วก็
ได้ไหม
เป็นเอ่อเป็นโรใบหน้าที่เป็นเสียง เราผู้โดยสารก็จะมอง จากนั้นก็จะโชว์รายละเอียดชื่อแล้วก็
ครับช่างภาพ รอที่จุดสัมภาษณ์ได้เลยครับรอที่จุดสัมภาษณ์ได้เลยนะครับ เตรียมเลยครับ เตรียมที่
นะครับ
ก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะคะ ก็ยินดีที่ได้พบกันสักหน่อยก่อนที่จะเดินทางประมาณแปดวันนะคะก็จริงแล้วก็อย่างที่ทุกคนทราบค่ะ การท่องเที่ยวนะคะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจหลักของบ้านเราอยู่แล้ว แล้วก็เป็นนโยบายที่สำคัญ มากๆของประเทศไทยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมในทุกๆภาคส่วนนะคะ เพราะมันเป็นนโยบายหลักแล้วเนี่ยเราก็ยังจะอยากจะเป็นศูนย์กลางนะคะของการท่องเที่ยวของหลาย ๆ ประเทศด้วยนะคะเพื่อจะให้ความพร้อมจริงๆอย่างที่รู้ว่าคือคนไทยเนี่ย คนต่างชาติเขาก็ประทับใจอยู่แล้วนะคะในเรื่องของ service แล้วก็ในเรื่องของการดูแลต่างๆที่คนไทยมีนะคะแต่ว่าจริงก็มีเรื่องที่จะเน้นย้ำอย่างเช่น staff ของเราเองเนี่ยค่ะก็อยากให้ ผู้บังคับบัญชาทุกคนนะคะช่วยช่วยกันดูแลด้วยเพราะว่า staff ของเราเนี่ยทำงานหนักโดยเฉพาะช่วง high season นะบางทีก็โฟกัสที่จะดูแลนักท่องเที่ยวอันนั้นสำคัญอยู่แล้วแต่ว่าคนหน้างานจริงๆเหนื่อยมากนะคะอย่างตำรวจเองเนี่ยที่ทุกที่ทุกทางก็ทุกปีก็น่าจะเหนื่อยมากเมื่อกี้มีอาสาสมัครด้วยนะคะก็ขอให้ดูแลในส่วนนี้กันด้วยค่ะแล้วก็นอกเหนือจากเรื่องเรื่องเอ่อการดูแลของนักท่องเที่ยวนะคะการเช็คอินทุกอย่างในในในของสนามบินเนี่ย เนื่องจากจำนวนนักท่องเที่ยวก็จะเพิ่มมากขึ้นก็ขอให้ดู flow ตรงนี้อย่างอย่างใกล้ชิดนะคะเพราะว่าแน่นอนมัน คิดว่าอย่างอย่างตัวดิฉันเองเวลาไปที่ไหนเนี่ยเรา expect อยู่แล้วแหละว่ามันคงต้องมีการล่าช้าบ้างเนื่องจากคนเยอะเนื่องจาก high season แต่ก็อย่าให้มันช้าจนกระทั่ง เสีย plan ในทุกๆอย่างนะคะก็เห็นว่าจริงๆทราบอยู่แล้วว่ามีรายงานมาว่ามีเครื่องมือเทคโนโลยีต่างๆที่ทำให้เกิดความรวดเร็วมากขึ้นซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะคิดว่าน่าจะได้ฟังกันในขั้นตอนต่อไปแต่ว่าก็ขอให้เน้นย้ำตรงนี้แล้วก็ในเรื่องของเอ่อเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆก็คงต้องขอเพิ่มในความดูแลให้มากขึ้นด้วยนะคะวันนี้ที่จะมาคุยกันทุกภาคส่วนเพราะว่าคิดว่าทุกๆที่เนี่ยสำคัญทุกๆจุดสำคัญเพราะฉะนั้นเราก็จะได้มาลงกันว่ามีอะไรตรงไหนที่ต้องปรับปรุงเพิ่มเติมยังไงกันบ้างนะคะ